คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง บทภาวนาธรรม ห้องชั้นบนเรื่อง พระเจ้าของผู้อพยพ ผู้เขียนบทภาวนาธรรมตอนนี้ คือคุณฟิลิกซ์ ควาบีนา ดอนโค จากเซาท์แอฟริกา และพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกัน มาจากพระธรรมดาเนียล บทที่3ข้อ8ถึงข้อ18พระธรรมดาเนียล บทที่3ข้อ8ถึงข้อ18มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนั้น พวกเคนเดียบางคนมาเข้าเฝ้า และฟ้องพวกยิวด้วยใจคิดร้าย เขาทั้งหลายกราบทูลกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่า ข้าแต่พระราชา ขอทรงพระเจริญเป็นนิจ ข้าแต่พระราชา ฝ่าพระบาททรงออกกฤษฎีกาแล้วว่า ทุกคนผู้ได้ยินเสียงเขาสัตว์ ปี่ พิณเขาคู่ พิณสี่สายพิณใหญ่ ปี่ถุง และเครื่องดนตรีทุกชนิด ก็ให้กราบลงนมัสการปฏิมากรทองคำและผู้ใดที่ไม่กราบลงนมัสการ ก็ให้โยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ มียิวบางคนที่ฝ่าพระบาทได้แต่งตั้งให้จัดธุรกิจในเมืองบาบิโลน คือชัดรักเมชากและเอเบดเนโก ข้าแต่พระราชา คนเหล่านี้ไม่เชื่อฟังฝ่าพระบาท เขามิได้ปฏิบัติพระของฝ่าพระบาท หรือนมัสการปฏิมากรทองคำ ซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งไว้ แล้วเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกริ้วจัด มีรับสั่งให้นำตัวชัดรักเมชากและเอเบดเนโกเข้ามา แล้วเขาก็นำคนเหล่านี้เข้ามาเฝ้าพระราชา เนบูคัดเนสซาร์ทรงกล่าวแก่เขาว่า ชัดรัก เมชาก และเอเบดเนโกเอ๋ย เป็นความจริงหรือไม่ ที่เจ้ามิได้ปรนนิบัติพระของเรา หรือนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งเราได้ตั้งไว้ เอาเถอะ ถ้าเจ้าพร้อมใจแล้ว พอเจ้าได้ยินเสียงเขาสัตว์ ปี่ พิณเขาคู่ พิณสี่สายพิณใหญ่ ปี่ถุงและเครื่องดนตรีทุกชนิด เจ้าจงกราบลงนมัสการปฏิมากร ซึ่งเราได้สร้างไว้ แต่ถ้าเจ้าไม่นมัสการ จะต้องโยนเจ้าทันทีเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่ และผู้ใดเล่า จะเป็นพระที่จะช่วยกู้ให้เจ้า พ้นจากมือของเราได้ ชัดรักเมชากและเอเบดเนโก กราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์ ข้าพระบาททั้งหลาย ไม่จำเป็นจะต้องตอบฝ่าพระบาทในเรื่องนี้ ถ้าพระเจ้าของพวกข้าพระบาท ผู้ซึ่งพวกข้าพระบาทปรนนิบัติ พอพระทัยจะช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากเตาไฟที่ลุกอยู่ ข้าแต่พระราชา พระองค์ก็จะทรงช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นพระหัตถ์ของฝ่าพระบาท ถึงแม้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้าแต่พระราชา ขอฝ่าพระบาททรงทราบว่า พวกข้าพระบาท ก็ไม่ปรนนิบัติพระของฝ่าพระบาท หรือนมัสการปฏิมากรทองคำ ซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งขึ้น และผมจะขออ่านในพระวจนธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่31ข้อ7กับข้อ8ครับซึ่งมีความว่า แล้วโมเสสเรียกโยชูวาเข้ามา และกล่าวแก่ท่าน ต่อหน้าคนอิสราเอลว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะท่านจะต้องไปกับชนชาตินี้ เข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษว่า จะประทานแก่เขา ท่านจงให้เขาได้เข้ายึดครองแผ่นดินนั้น ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย และต่อไปนี้ จะเป็นเนื้อความของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง พระเจ้าของผู้อพยพ ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ปัจจุบันนี้การอพยพย้ายถิ่นฐานกำลังเพิ่มขึ้น และจะยิ่งมากขึ้นอีก การเดินทางไปอยู่ที่ใหม่ ก่อให้เกิดความกังวลใจและหวาดกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก และไม่คุ้นเคย เมื่อพวกอิสราเอลอพยพเข้าไปอยู่ในดินแดนใหม่ บ่อยครั้ง พวกเขาแสดงปฏิกิริยาต่อความวิตกกังวลดังกล่าว โดยหันไปหาพระอื่น เป็นเหตุให้พระเจ้าทรงพิโรธ แต่สิ่งแวดล้อมใหม่ ก็เป็นโอกาสที่เราจะยังความเชื่อให้ลึกลง ดังที่เห็นจากชีวิตของอับราฮัม เมื่อพระเจ้าทรงเรียกท่าน ให้ออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปอยู่ต่างแดนที่ไม่รู้จัก เรื่องของโยเซฟ ชัดรัก เมชาก และเอเบดเนโก สอนให้เรา รู้วิธีสร้างความตระหนักว่า พระเจ้า ทรงประทับอยู่แม้แต่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย สิ่งสำคัญอย่างแท้จริงก็คือ ให้เรามีมานะบากบั่น ติดตามการทรงนำของพระเจ้า ไม่ว่าจะทรงพาไปที่ไหน เราก็จะตามพระองค์ไป พระคัมภีร์เป็นเพื่อนของผมตลอดทางดำเนินชีวิต ช่วยให้ผมมองดูพระเจ้า ให้ศึกษา และให้มุ่งมั่นในพระวจนะ ยิ่งกว่าสถานการณ์ที่แวดล้อมผมอยู่ การเลือกวางใจ จับตาดูความรักไม่ล้มเหลวและความอุปถัมภ์ของพระเจ้า จะเสริมกำลังเราให้แข็งแกร่งตลอดทุกสภาพของชีวิตที่เปลี่ยนไป ในช่วงเวลานี้ ขอเชิญชวนคุณผู้ฟัง ที่จะได้ใช้เวลา ภาวนาอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า โปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เชื่อฟัง และวางใจในพระองค์ ไม่ว่าสถานการณ์แวดล้อมของข้าพระองค์จะเป็นอย่างไร ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อ ผู้อพยพย้ายถิ่นฐาน และข้อคิดของบทภาวนาธรรมสำหรับวันนี้มีความว่า ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจในพระเจ้าได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ฟังสำหรับเนื้อความของ บทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง พระเจ้าของผู้อพยพ และพระวจนธรรมของพระเจ้าสองตอนครับที่เราได้อ่านผ่านไป จากพระธรรมดาเนียลบทที่3ข้อ8ถึงข้อ18และพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อ7กับข้อ8คุณผู้ฟังครับแบบอย่างชีวิตของชัดรักเมชากเอเบดเนโก และอับราฮัมที่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปในที่ใหม่ๆ พวกเขาได้ หยั่งรากความเชื่อฝังลึกแน่นในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากยิ่งกว่าที่เขาอยู่ในแผ่นดินที่เขาเคยอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของเขา เขายึดมั่นในพระเจ้าจนถึงขนาดกล้าที่จะ สละชีวิตของเขาเพื่อปกป้องความเชื่อในการติดตามพระเจ้า ขอให้คำพยานชีวิตและพระวจนะธรรมของพระเจ้า หนุนเสริมให้เราทั้งหลายมีความเชื่อในพระเจ้า แม้ว่าการอพยพย้ายถิ่นฐานของเราบางครั้งอาจจะไม่ไกลข้ามประเทศข้ามทวีปหรือกลายเป็นผู้อพยพ อาจจะเป็นเพียงแค่ย้ายอำเภอย้ายจังหวัดย้ายหมู่บ้านย้ายชุมชนก็ตามที ให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าเพื่อว่าคนอื่นจะได้รับพระพรและได้เห็นความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและเขาจะแสวงหาพระเจ้าเพื่อที่จะปรนนิบัติพระเจ้าเหมือนกับเราครับ ทางคริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดครับและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วมีความสนใจอยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจต่างๆของคริสตจักร สามารถดูข้อมูลการถวายทรัพย์ได้ในตอนท้ายของบทภาวนาธรรมนี้ครับ มาถึงช่วงนี้ผมขอนำบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง พระเจ้าของผู้อพยพ อำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ทุกวันที่ว่าพระคริสต์เรียกหา ห่วงใย แกะน้อยหายไป อยู่ไหนไม่หวนคืนมา พระองค์เรียกร้องเสียงคือก้องทั่วโลกาแกะน้อยกลับมาองค์พระบิดายังคอยเลี้ยงดู หวนมองตัวเราก็เหมือนแกะน้อยตัวนั้น ดวงใจไว้วันแปรผันเพราะมารมันรู้ ลูกกลับมาแล้วสารภาพองค์พระเยซู ขอทรงเอ็นดูพระเยซูชุบชีวิตใหม่ มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอ วางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลา เส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลา เส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู